สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มา ต้มยำปลานิลครับมื้อนี้ น้ำร้อนแล้ว ใส่ลงปลาลงไปเรียบร้อยครับพี่น้อง มากินนำกันเด้อครับ ปลานิลโต โลครึ่งครับพี่น้อง โตใหญ่ โลกว่าพุ่นละ เกือบฮอดครึ่งครับ นี่ เพิ่งเอาใส่ครับ ต้มแบบ บ้านๆปลาๆเฮาแล้วครับพี่น้อง กินแซ่บๆครับพี่น้องต้มยำ มากินนำกันเด้อครับพี่น้อง